สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ปลูกแตงโม ใส่น้ำมันจะได้ไหมนะครับ เพราะว่าแตงโมเป็นพืช ทนแล้งเหมือนกันนะครับ ไม่ชอบน้ำ มาดูกัน ขอแค่น้ำเพียงพอแค่นั้นครับ ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าน้ำประปาหมู่บ้านที่ค่าใช้จ่ายเยอะก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าเป็น น้ำบาดาล เขามีใส่เลย <coughs> นี่ครับ ผมใส่ แตงอายุได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วครับ เกือบ1 เดือนแล้ว นี่ฮะ ปลูกหน้าแล้ง ไม่ใส่น้ำ มันก็โอกาสรอดยากนะครับ นี่ใส่เลยครับ ใส่เยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ ใส่มาเลย ทำเป็นร่องเป็นร่องน้ำเนี่ยครับ เป็นร่องมาเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้วันเดียว น้ำก็ระเหยหมดแล้วครับ น้ำระเหยหมดแล้ว เดี๋ยวมันก็ จะดูดซึมเข้าไปเองนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ โอกาสตายมันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่ครับ ตอนแรกผมว่าจะใส่ ท่อน้ำหยดนะครับ แต่พอดี รีบนะครับ ไม่ได้ซื้อ ปล่อยมันเลยครับ นี่ฮะ ไม่เห็นว่ามัน จะเป็นอะไรนะครับ ใส่มันเลยครับ <coughs> ถ้าคิดว่ามันจะตายนะ เดี๋ยวอีก1 อาทิตย์ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ ว่ามันจะรอดหรือมันจะ ตายนะฮะ นี่ฮะกำลังสวยงามเลยทีเดียว มีคนมาบอกผมว่าถ้าใส่น้ำมันจะตาย นะผมเห็นว่ามันสวยงามเลย ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าผมปลูกครั้งนี้เป็น ครั้งที่5แล้วครับ ปล่อยน้ำใส่ เห็นว่ามัน จะสวยงามกว่าคนที่ไม่ใส่น้ำด้วย คนที่ไม่ใส่น้ำนะลูกเล็กนิดเดียว นะครับ แต่ผมใส่น้ำทุกปีทุกปี เห็นว่าผลผลิตผมออกเยอะกว่านะครับ ลูกโตกว่าคนที่ไม่ใส่น้ำนะครับ <coughs> เพราะว่าเราปลูก แตงโมหน้าแล้งนะครับ มันจำเป็นต้องใส่นะครับจำเป็นต้องใส่ ไม่ใช่ว่าปลูกหน้าแล้งแล้ว ปล่อยตามเวรตามกรรม อันนั้นคือมันปลูก แบบโบราณนะครับ แต่เราต้องปลูกในช่วงที่ เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็ปลูกทันทีนะครับ เราก็ปลูกทันที เราก็ปลูกทันทีเลย แล้วมันจะอาศัย น้ำหมอกนะครับน้ำหมอกอากาศ มันจะเย็นนะครับช่วงพฤศจิกาธันวา มกรานะครับ ช่วงนี้มันอากาศเย็น เราก็จะอาศัย น้ำหมอกนะครับ นี่ฮะเป็นลูกแล้ว เราอาศัยหมอกแต่ ถ้าเดือนมีนาอย่างนี้นะครับ เราปลูกเดือนมีนาอย่างนี้ ไม่มีหมอก เราก็ต้องอาศัย น้ำแหละครับ ถ้าไม่มีน้ำก็คงลำบากครับคงไม่ได้กินแน่นอน นะฮะ นี่ ผมปลูกประมาณ เกือบจะ2 ไร่นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลย นะครับ เพราะว่าก็อาศัย ปุ๋ยเดิมนะครับของข้าว เพราะว่ามันมีต้นฟางนะครับมีต้นฟาง แล้วผมก็ ปั่นไถกบเลยครับไถกบให้มันเป็นปุ๋ย ลองดูครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ